เลือกทางเดินให้ถูกชีวิตจะไปถูกทาง เคยได้ยินไหมว่า ทางที่ง่ายมักพาไปสู่ชีวิตที่ลำบาก ส่วนทางที่ยากจะพาไปสู่ชีวิตที่ง่าย นี่ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่มันคือความจริงที่เห็นกันได้รอบตัว ลองนึกถึงคนสองคนนะคะ คนแรกเลือกใช้ชีวิตสบายๆ วันนี้ไม่อยากเหนื่อย ไม่อยากดิ้นรนทำแค่พอประทังชีวิตไปวันๆ อะไรที่ต้องออกแรงมากก็ไม่เอา อะไรที่ต้องเรียนรู้ใหม่ก็ไม่สนใจ ขอแค่ตอนนี้ไม่ลำบากก็เป็นพอ แต่แล้ววันหนึ่งอายุเริ่มมากขึ้น สุขภาพเริ่มแย่ รายได้ก็ยังเท่าเดิมหรือแย่ลง ภาระเพิ่มขึ้น แต่ไม่มีทางออก เพราะตอนหนุ่มสาว เขาเลือกที่จะไม่ลงทุนกับอนาคต วันนี้จึงต้องอยู่แบบจำกัดจำเคีย อยากได้อะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีก งานที่เคยพอเลี้ยงตัว ก็เริ่มไม่พอเลี้ยงครอบครัว สุดท้ายชีวิตต้องอยู่กับความลำบากที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ส่วนคนที่สองค่ะ เลือกเหนื่อยวันนี้ศึกษาเรียนรู้ออกไปลองลงมือทำ ลงทุนเวลาพลังงานและความอดทนกับสิ่งที่อาจจะยังไม่เห็นผลทันที ทำงานหนักในช่วงที่ยังมีแรง ยังมีพลัง ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักความสบาย แต่เขารู้ว่าความสบายที่แท้จริงไม่ได้มาโดยบังเอิญ แต่มันถูกสร้างขึ้น ผ่านไปหลายปีค่ะ จากที่เคยลำบากกลับกลายเป็นชีวิตที่มั่นคง เพราะเขาเลือกทางที่ถูกตั้งแต่ต้นค่ะ อาจเคยเหนื่อย อาจเคยล้ม อาจเคยสงสัยในตัวเอง แต่วันนี้เขาเป็นอิสระ มีเวลา มีรายได้ มีทางเลือกในชีวิต ไม่ต้องทำงานแลกเงินตลอดไป เพราะสิ่งที่เขาลงทุนลงเวลาปลูกไว้ ออกดอกออกผลให้เก็บกิน แล้วในธุรกิจเครือข่ายล่ะ ธุรกิจเครือข่ายก็เหมือนกันนะคะ คนจำนวนมากเข้ามาแล้วเจอความยาก เจอการปฏิเสธ เจออุปสรรค แล้วถอดใจ เพราะมองว่ามันไม่ง่าย แต่สิ่งที่พวกเขามองข้ามก็คือ มันอาจจะยากแค่ช่วงแรก แต่ถ้าอดทนไปถึงจุดหนึ่ง มันจะเริ่มง่ายขึ้น ลองคิดดูค่ะ ถ้าวันนี้คุณเริ่มเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง สร้างทีม ทำซ้ำ สร้างระบบให้แข็งแกร่ง ต่อให้มันยากแค่ไหน แต่มันคือการลงแรงปลูกต้นไม้ เมื่อถึงจุดที่ต้นไม้เติบโต มันจะออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวตลอดไป แต่ถ้าคุณเลือกเส้นทางที่ง่ายตั้งแต่แรก ไม่พัฒนา ไม่ลงมือทำ ไม่อดทน วันหนึ่งคุณอาจต้องอยู่กับชีวิตที่ลำบาก แบบที่ไม่มีทางแก้ไขได้ เพราะคุณไม่มีต้นไม้ให้เก็บผล วันนี้คุณเลือกอะไร เหนื่อยตอนนี้ แต่สบายทีหลัง หรือสบายตอนนี้แล้วไปเหนื่อยเอาเมื่ออายุมากขึ้น สุดท้ายแล้วชีวิตเราถูกกำหนดจากทางที่เราเลือกเอง แล้วคุณล่ะ จะเลือกทางไหน?